สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาไหว้พระที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ที่เชียงใหม่ วัดดังประวัติยาวนานค่ะวันนี้นะคะ ตั้งอยู่บนยอดเขาเล็กๆบริเวณดอยคำนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อย เมตร ในตำบลแม่เฮียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เป็นวัดเก่าแก่สำคัญที่มีความเป็นมายาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ตั้งแต่สมัยหริภุญชัยนะคะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์เจดีย์พระธาตุดอยคำ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่อีกแห่งหนึ่ง ที่มีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนเข้าไปกราบไหว้ขอพรอย่างไม่ขาดสายนะคะ ประวัติพระธาตุดอยคำที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนั้นได้ผ่านการบูรณะปฏิสังขรณ์มาไม่น้อย จึงทำให้สภาพของวัดดูมีสภาพสมบูรณ์อยู่ แต่ความจริงแล้ววัดแห่งนี้เดิมมีชื่อว่าวัดสุวรรณบรรพตสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยพระเจ้ามหันตยศ และพระอนันตยศ พระโอรสทั้งสองพระองค์ของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัยเลยค่ะ ภายในวัดก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุดอยคำ มีศาลาการเปรียญรวมถึงพระพุทธรูปสำคัญสำคัญอีกสององค์คือพระรอดหลวง พระพุทธรูปหินทรายปิดทององค์ใหญ่ และพระสามหมอ พระพุทธรูปเนื้อดินที่มีการขุดพบโดยชาวบ้านเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเก้า นะคะ และได้นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ นี้ให้พาชมบริเวณรอบๆวัดนะคะ แล้วก็มีจุดที่เอ่อเราจะร่วมทำบุญมีหลายจุดเลยนะคะ เราเดินพาเดินรอบๆวัดเลยนะคะ ต้องขอโทษนะคะ ถ้าภาพสั่นไหวหน่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ตอนนี้แบบเดินถือถ่ายไปเรื่อย <laughs> นะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ พอดีมีโอกาสได้ไปก็เลยอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ได้ดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ คนศรัทธามากเลยค่ะที่เนี่ย เพราะว่าคนที่มาบนขอเลขขออะไรขอสิ่งเอ่อที่แบบว่าที่เราต้องการน่ะ ส่วนมากคนจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนมากนะ อันนี้ก็ต่อแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ เขาจะนำเอ่อมะลิมาถวายนะคะ ที่นี่ก็จะมีมะลิตามเอ่อที่บนไว้อะค่ะ อย่างเราขอเรื่องอะไรเนี่ย เราก็จะนำมะลิกี่พวงมาถวาย หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อทันใจศักดิ์สิทธิ์มากๆจริงๆค่ะเพื่อนๆ ใครได้มาบนบานอะไรสมปรารถนาเกือบทุกคนนะคะ เอ่อ มีโอกาสนะคะ ไปทำบุญกันนะ ไปตั้งจิตอธิษฐานกัน เผื่อจะโชคดีกลับมาก็ได้นะคะ เพื่อนๆทุกคน อันนี้ให้พาชมบริเวณรอบๆวัดนะคะ ตอนนี้เขาทำลานแบบเป็นที่ถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ มีซุ้มดอกไม้ให้เรานั่งถ่ายรูปกันนะคะ บริเวณวัดนะคะ อันนี้รอบนอกเนาะ มีพระพุทธรูปปางยืน แล้วก็มีปางนอนนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เห็นวิวทิวทัศน์ในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะเนี่ย วิวบรรยากาศดีจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ปีใหม่นี้ไม่รู้จะไปไหนมาเที่ยวเชียงใหม่กันนะคะ อากาศดีค่ะต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ได้รับเข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ